นะคะ
อะไร
อะไรนะครับ
วันนี้หวานนะคะ
นะครับ วันไหนฮะ
วันนี้ค่ะมันมากันสองคนเลยค่ะ
วันนี้หวานไหมครับ
วันนี้มาในธีมดาวครับพี่สดใสร่าเริงครับผม
ฮะ ดาวอ๋อ
ทันไหมไม่ได้วันไหนมาวะ
ครับ
โอเคพร้อมค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะค่ะความรู้สึกค่ะ รับรางวัลอะไรบ้าง
โอ้ผมอันนี้เป็นรางวัลของ Thailand Motor Youth นะครับผมผมก็สาขาอะไรครับมิก
ภาษาอะไร
สาขา เยาวชนต้นแบบนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงนะครับผมก็อยากให้ ความเอ่อรางวัลนี้อันทรงเกียรตินี้นะครับก็อยากให้ผมเนี่ยแหละฮะเป็นต้นแบบให้คนอื่นตอบต่อไปครับ
อืมก็
นี่นะคะ
นิกแล้วค่ะ
ก็ในฐานะที่เราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเป็นนักแสดงไปด้วยผมก็อยากให้ น้องๆแล้วกันที่เห็นผมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผมทำได้ยังไงผมสามารถ manage เวลาการทำงานแล้วก็การเรียนได้ยังไงก็อยากให้รางวัลนี้เป็นเหมือนเป็นต้นแบบให้เขาทำตามผมละกันครับ
ครับ
กดดันไหมคะเพราะมีรางวัลการันตีแล้ว
กดดันไหมฮะ
ใช้ชีวิตยากขึ้นหรือเปล่า
กด <laughs>
เราก็ใช้ชีวิตปกติที่เราเคยใช้ใช่แค่ไม่ประมาทก็พอ
ก็ ใช่ ใช่ ใช่ก็ใช้เหมือนที่เราใช้ทุกวันนี้แหละครับทำทุกวันให้มันดีที่สุด
ครับ ครับ ครับ
ได้ค่ะฝากหลาย ๆ คนนิดนึงค่ะ ที่มองเราเป็นต้นแบบการทำความดีต่าง
โอ้
โห
จริงๆแล้วทุกคน สามารถอ่าทำความดีได้นะครับไม่จำเป็นต้องเราเอาเราเป็นต้นแบบก็ได้
ใช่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 
อยู่ดีแบบวันหนึ่งเราไปทำบุญกับให้น้องหมาน้องแมวให้กับโรงพยาบาลทำได้เลยครับ
ๆค่ะได้ค่ะ
ครับส่วนมิกก็ อะไรนะครับ
ต้องรอข้อสอบเหรอคะ
<laughs> อะไรนะฮะ
ต้องรอข้อสอบหรือเปล่า
ไม่ลอกข้อสอบไม่ไม่ได้ลอกข้อสอบ
แต่ว่ามี ยังไงฮะ
ขอโทษคำถามอีกรอบได้ไหมครับ
โอเคแบบนี้ทำเรื่องซีรีส์ต่อได้ไหมล่ะแม่
ได้แม่ โอเค
อ่ะ
ค่ะรูดม่านจบไปแล้วเป็นยังไงบ้างกระแส
เออ
<laughs> ครับก็กระแสก็ดีกว่าที่เราคาดคิดไว้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับกระแสดีมาก
แฮชแท็กมาแบบตอนจบคือเยอะมาก
ก็ดีใจครับคือมันเป็นงานที่พวกเราทุ่มกายทุ่มใจกันทั้งทีมงานทั้งตัวนักแสดงเองทุกคนตั้งใจทำมากอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
อืมรู้สึกภูมิใจไหมแบบกระแสมาขนาดนั้นแล้ว
โห จริงๆเราสองคนคุยคุยกันตลอดว่าเราไม่คิดไม่ฝันว่ากระแสมันจะดีขนาดนี้แล้วก็คนให้การตอบรับดีมากๆรู้สึกว่าดีใจมากดีใจมากจริงๆแล้วก็อยากขอบคุณเขาจริงๆครับ
ใช่ เรา ใช่ใช่ เราก็อยากให้ทุกคนแบบเห็นความหมายของซีรีส์ของเราเงี้ยที่มันชูเรื่องความสุขของชีวิตเราว่าแบบแต่ละคนความสุขไม่เหมือนกันนะอะไรเงี้ยแต่ความสุขของตัวละครผมก็คือการได้ทำเพื่อคนอื่นอะไรเงี้ยใช่อยากให้ทุกคน
ครับ อืม
หมายถึงหาความสุขของชีวิตตัวเองจริงว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยมากกว่า
เอิร์ท-มิกซ์มีอะไรจะพูดถึงกันและกันไหมคะเพราะว่าซีรีส์นี้เหมือนกับเราทั้งสองทำมาด้วยกันนะคะ
โอ้โห
เอิร์ธก่อนบอกอะไรกับมิกดีไม่ต้องมองหน้าเขาก็ได้
โอเค ครับ <laughs> จริงๆเราอยู่กับซีรีส์เรื่องนี้มาสองปีแล้วครับแน่นอนว่าต้องมีความทรงจำมากมายนะฮะอ่าได้ไปถ่ายบนดอยอะไรเงี้ย หนึ่งเดือนเรารู้สึกว่า เราได้เห็นมุมมองอีกด้านหนึ่งของน้องเขาและน้องเขาก็ได้เห็นมุมมองอีกด้านหนึ่งของเรา
อืม
มันทำให้เราสนิทกันมากขึ้นครับ
ใช่
แล้วพอแล้วมันทำให้เรารู้ว่าน้องเขาเก่งมากๆทั้งเรียนไปด้วยทั้งทำงานไปด้วยก็นับถือใจเขาจริงๆ
อ่าหลงเลยคราวนี้หลงเลย
ครับ
หลงเลย
จริงๆ <laughs> อ่า
อ่ามิก
ครับ
คุณ
นะคะ
ถ้ารู้สึกยังไงกับพี่เอิร์ธก็รู้สึกว่าขอบคุณเขาแหละครับคือเขาเป็นพี่ที่ดี สำหรับผมเสมอมาเขาช่วยผมตลอดไม่ว่าจะเรื่องเรื่องงานบางครั้งเรื่องเรียนก็ช่วยด้วย
ยังไง
เอาอันนี้ใครใครพี่เขาทำการบ้านให้
<laughs> ใช่เขาก็ช่วยแบบแบ่งเบาภาระในบางเรื่องของผมแล้วผมแบบเออบางบางทีทำงานด้วยกันเขาก็อ่ะเดี๋ยวเก็บห้องให้ให้ผมไปอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ โอเค เออ
จริงๆเราเป็นคู่จิ้นที่แบบว่าผ่านดราม่ามาเยอะมากตั้งแต่จะทำเรื่องและจนถึงจะจบเรื่องก็ดราม่าไม่หยุดเราเหมือนเป็นคู่จิ้นต้านดราม่าอันนี้ยังไงคะ
โอเค อ๋อ คุณว่าไงฮะ
ดราม่าเลยเหรอครับ
ใช่ตั้งแต่เปลี่ยนบทอีกแล้วก็ตอนแบบจะจูบก็โดนดราม่าอีกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ผมว่ายิ่งมีอุปสรรค ยิ่งดีนะฮะเพราะว่าทำให้เราได้เรียนรู้ในอุปสรรคนี้ครับผม
ใช่
ได้ค่ะแต่หลายคนชื่นชมเนาะเพราะว่าเรื่องนี้ให้กำลังใจหลาย ๆ คนมากเลย
อ๋
ครับ
แบบคนที่แบบ
ให้
อ
อยากสู้
กำลังใจ
สร้าง inspire ไง
กับความฝันเออ
ใช่
อืม
คือเรื่องนี้มันไม่ได้แค่สร้างให้คนอื่น มันสร้างให้ผมด้วย ให้ผมคิดได้ว่า เอ้ย จริงๆ แล้วความสุขของผมมันคืออะไรอย่างเงี้ย จนตอนนี้ผมได้แล้วแหละว่าความสุขของผมคือการทำงาน ใช่
ภาคสองนะคะหลาย
อืม
ๆ คนลุ้นอยากให้มีตอนพิเศษค่ะพี่เอิร์ธ
อ่าต้องรอดูครับต้องรอผู้ใหญ่ด้วยฮะว่าจะมีหรือเปล่า
อาจ
ครับผม
อืม
จะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้ครับผม
หรืออาจจะเป็นโปรเจกต์อื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะต้องรอดู
<laughs> อาจจะปีนี้หรืออาจจะปีหน้า
เราจะปีหน้า
เออ
อ่า
ให้ลุ้นกันใช่ไหมคะ
พร้อมกันนะ
ให้ลุ้นใช่ไหมคะ
<laughs> ให้ลุ้นกันครับผม
อย่างตอนนี้งานอีเวนต์คู่เยอะขนาดไหนคะพี่
ครับ อืม
มีมา
คิวยาว
มาเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม
เรื่อยๆนะครับ แต่ยังไงก็ต้องรักษาความปลอดภัยอยู่ดีเพราะว่าโควิดโควิดเรายังไม่หายเลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ก็ยังรับเรื่อยๆเหมือนกันครับผมงาน
ก็ยังรับเรื่อยๆอยู่ครับ
ส่วนใหญ่เป็นงานแนวไหนคะอีเวนต์หรือว่า
อ่า
เป็นไลฟ์มากกว่าเป็นไลฟ์ครับผม
เป็นไลฟ์หรือว่าเป็นแบบอ่าโพสต์บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่า
เป็นโพสต์ครับ
ด้วยสถานการณ์ตอนนี้งานอีเวนต์ก็ก็
ยังยังยังแบบ
ยังไม่สามารถจัดได้ full เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ชินหรือยังคะที่แบบแฟนๆรักขนาดนี้แล้ว
เนี่ยมาตามกีขนาดนั้น
โอ้โห
เอาจริงๆก็ไม่ไม่กี่งานเลยนะพี่อันนี้อันนี้พูดต่รงๆเพราะว่าแบบเพิ่งจะมีแบบอีเวนต์จริงๆจังๆไม่กี่ครั้งเองอะไรเงี้ยก็บอกตรงว่ายังไม่ชินครับผม
ใช ครับ ตื่นเต้นทุกครั้งเวลาเจอแฟนคลับอะไรเงี้ยครับผม
เจอแปลกสุดยังไงคะแฟนคลับแปลกมากมาแบบมาแนวแปลก
แปลกยังไงฮะ
ไม่ใช่ป้ายไฟแต่อย่างอื่น
เออมันมันเป็นการอะไรที่บางครั้งก็แปลกแต่ก็น่ารักอย่างอย่างอาจจะเมื่อกี้อาจจะเห็นว่าเขาบูมผมเลยฮะ
อ่านี่ไงบูมไง
ว่าอยู่ดีก็ตะโกนแบบมิกซิลมิกซิลอย่างเงี้ย
เอออันนี้น่ารักมากน่ารักมากครับ
เออ
เออครับใช่ครับ
เออ
ครับผม
<laughs> ผมก็ตกใจเหมือนกันตอนแรกแต่ก็เริ่มเริ่มชินละเริ่มชินละ
ครับ
เออแล้วเออล่ะคะเขาบูมให้เราแล้วเปล่าโอนอ๋อโอน
เอ่อ เหยียบเท้าเหรอ
เราสลับกันเหยียบเท้ากันนะตอนนี้
<laughs> โอเค
แต่ก็ hap
ยังไม่มีนะฮะแต่ใครถ้าใครอยากบูมบูมได้เลยนะครับผม
เออ อ่า
ครับ
แต่ happy เนาะที่
นี่นะเราให้เขาแล้วเนาะ
ใช่ฮะ
แต่ happy เนาะคะที่แบบแฟนๆรักขนาดนี้เนาะ
โห happy มากครับแต่ถ้าจะอยากให้ happy มากกว่านี้แฟนคลับต้องรักกันด้วยนะฮะใช่รักพวกเราด้วยแล้วก็รักกันด้วย
อืม อืมเพราะเพื่อนกับมีตีกันเหรอคะหรือยังไง
ครับ ไม่มีไม่มีครับผม
โอ้โหครับ
ครับ
เห็นว่าแฟนคลับน่ารักมากๆเลยบ้านพี่เอิร์ธกับบ้านพี่มิกก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ
อ่
ครับก็
โอ้ต้องขอขอบคุณ
า
ใช
จริงๆครั่บ
ที่ตาม support พวกเราอย่างนี้อะไรเงี้ยพวก่เราก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนคลับของพวกเราแล้วก็พวกเราก็อยากให้แฟนคลับของพวกเราเนี่ยเป็นพลังใจให้กับพวกเราเหมือนกันครับ
ใช ครับ
อย่างหลาย ๆ คนลุ้น meeting ด้วย fan meeting จะมีไหมคะ
เออ meeting บ้าน
อ่า
อะไรอะไรนะ
มาแล้ว
fan fan meet fan meeting
อ๋ออ๋อ fan meeting
ครับ
เออจริงๆก็แล้วแต่ผู้ใหญ่
ยังไงต้องอุบไว้ก่อน
อะไรนะครับ
ต้องอุบไว้ก่อนเหรอหรือยังไง
ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่ผู้ใหญ่
มีไหมฮะ
ทำไมไม่รู้เลย
ใช่
ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ครับตอนนี้เพราะซีรีส์ก็เพิ่งจบไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ถ้าสมมติมีจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมแบบว่าเราแบบอยากจะทำด้วยกัน
ใช่
ไม่ต้องบอกผู้ใหญ่ก็ได้
มีอะไรเซอร์ไพรส์เหรอฮะ
อยากทำอะไรด้วยกันฮะ
จริงๆแล้วผมอยากเต้น
ฮะ
อ่า
อยากเต้นจริงๆอยากเต้น
เป็น
ใช่อยากเต้นครับ
เต้นด้วยกัน
เต้น cover อะไรอย่างงี้
อ่าฮะ
อ่า
โอเค
cover แล้วเอิร์ธล่ะคะ
พี่เอิร์ธร้องไง
เพลงร้องไง
อ่าผมร้องเพลงอ่าน้องมิกเต้น
เฮ้ยแต่พี่ผมเต้นเก่งมากนะอันนี้เห็นเขาอย่างนี้เขาเต้นเก่งมากนะ
เห็นได้ไง
อ้าวแล้วสลับกันเหรอ
เฮ้ยพี่เอิร์ธสายแดนเหรอพี่เอิร์ธสายแดนเหรอ
ไม่ไม่นี่เขาสายร้องนะฮะคนเนี้ย
อ้าวแล้วจะมาเต้นแล้วอันนี้อ๋อเปลี่ยนไงเปลี่ยน
เฮ้ย
แล้วก็สลับกัน
character
ใช่ใช่
บ้างไง
เออสลับกันบ้าง
ใช่
ใช่
อ่า
ยอดวิวทั้งสายตาโกหกไม่เป็นแล้วก็นิทานพันดาวดีมากเลยพี่เอิร์ธเป็นไงบ้างคะ
ครับ โอ้รู้สึกดีใจมากๆเลยครับจริงๆแล้วผมไม่คิดว่าจะมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วก็มี cover เป็นของตัวเองด้วยก็อยากขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสพวกเรานะครับผมก็ผมก็ดีใจมากๆที่ทุกคนคอย
อืม
support พวกเรา ครับ
ถึงแม้ผมจะไม่ได้ร้องเองก็ตามเลยแต่ผมรู้สึกดีใจกับพี่ชายผมมากที่แบบ
อ่า
เออทุกคนแบบชอบเพลงพี่เขามากอะไรเงี้ยแล้วมา
ครับ
ได้ฟังเป็นคนแรกหรือเปล่า
ผมไปเฝ้าเขาอัดในห้องร้องด้วยซ้ำจริงเพราะว่าวันนั้นแบบ
จริงเหรอ
ทำไมฮะ
เหมือนเห็นความสำเร็จของเขาไปอีกก้าวหนึ่งอะผมก็เลยอยากไปฟังว่าเออมันมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ